สวัสดีครับ ผมนายสุริยะจิตแจ่มใสนะครับ รหัสนักศึกษา 680610337 ครับ
สวัสดีครับ ผมนายธนทรเกตสินรหัสนักศึกษา 680610330 ครับ
สวัสดีครับกับผมนายรัตนพลวิเศษรัตน์รหัสนักศึกษา 680610144 มาจากคณะศึกษาศาสตร์ สาขาศิลปศึกษา Art Education
ตอนนี้นะครับเราก็มาทำโครงการครับ เรียนรู้เรื่องโขนและวัฒนธรรมของโขนครับ ตอนนี้พวกเรามาทำโครงการของ SU
102 ครับ
ครับ
Sec 2204ครับผม
รายวิชาศิลปากรสร้างสรรค์นะครับ ตอนนี้พวกเราก็อยู่ที่หมู่บ้าน
โขนครับผม
ครับมาฉาแลนด์โอเค เดี๋ยวเราก็มาดูกันนะครับ ว่าวันนี้กิจกรรมของเรามีอะไรบ้าง
ใช่ครับ ไปกันเลย
เดี๋ยว ไปกันเลยบ๊ายบายคนหนึ่งน้อย
กิจกรรมแรกเราก็มาฟังเนื้อหาเกี่ยวกับโขนความรู้เล็กๆน้อยๆกันนะครับ
ค่ะอันนี้จะเป็นห้องพิพิธภัณฑ์โขนนะคะ โดยของเราก็จะมีสี่ประเภทนะคะ โดยจะมีหนึ่งนะคะตัวนางเป็นด้านหลังนะคะประเภทที่สองนะคะจะเป็นตัวพระค่ะ ค่ะก็ประเภทที่สามจะเป็นตัวลิงค่ะ ส่วนประเภทที่สี่จะเป็นบัวยักษ์นะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างประเภทหัวโขนนะคะ อันนี้จะเป็นหัวลิงนะคะชื่อหนุมานค่ะ อย่างตัวที่สองจะชื่อสุชีพนะคะ จะมีหัวสีแดงค่ะหัวที่สามจะชื่อว่าพระลักษณ์จะมีสีทองนะคะ ส่วนพระราม อันนี้จะเป็นพระรามหน้าสีเขียวค่ะ โดยเราจะมีศีรษะที่เป็นของเทวดาอย่างเช่น พระนารายณ์นะคะ พระอิศวร พระพรหมแล้วก็พระพิษณุกรรม รวมถึงพระรถนีด้วยนะคะ โดยหลักๆเราก็จะแบ่งทั้งหมดสี่ประเภท หัวนางพระยักษ์ลิงค่ะตามมา
โขนเป็นศิลปะการแสดงชั้นสูงของไทย ผสมผสานระหว่างนาฏศิลป์ ดนตรี และวรรณคดี ตัวละครจะสวมหัวโขนเพื่อแสดงถึงบทบาท เช่น พระ ยักษ์ ลิง และนาง เรื่องที่แสดงส่วนใหญ่คือรามเกียรติ์กล่าวถึงการต่อสู้ระหว่างพระรามกับทศกัณฐ์ โดยมีเหล่าวานรและนางสีดาเป็นตัวละครสำคัญ ประเภทของหัวโขน ประเภทแรกนะครับจะเป็นหัวพระ ใช้แทนตัวละครฝ่ายพระหรือเทพ หน้าสีทอง รูปหน้าอ่อนโยนงดงาม สวมชฎาสูงสง่า ตัวอย่างเช่นพระรามและพระลักษมณ์ครับ ประเภทต่อไปนะครับจะเป็นตัวนางไม่มีการใช้หัวโขน ใช้การแต่งหน้าและชฎานางแทน มีลักษณะงามอ่อนช้อยแบบหญิงไทยโบราณ ตัวอย่างเช่น นางสีดาและนางมณโฑ ต่อไปนะครับจะเป็นยักษ์นะครับ ใช้ตัวละครฝ่ายยักษ์อสูร หน้าตาดุ ตาโต เขี้ยวงอ ปากกว้าง มงกุฎหรือชฎาประดับให้ดูน่าเกรงขาม ตัวอย่างเช่น ทศกัณฐ์ อินทรชิต พิเภกครับ ต่อไปนะครับจะเป็นประเภทสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คือลิง ใช้ตัวแทนฝ่ายวานร หน้าคล้ายลิง มีปากแหลมอ้า และฟันแหลม สีหน้าแสดงอารมณ์เช่น ดุ กล้าหาญ หรือซื่อสัตย์ ตัวอย่างเช่น หนุมาน สุครีพ และพาลี โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เข้ามาถึงกิจกรรมที่ตื่นตาตื่นใจนั่นก็คือการเพ้นหน้ากากโขนนั่นเอง น้ำเกือบหกแล้วไหมล่ะครับคุณไอซ์ คุณไมคิวกำลังเพ้นหน้ากากอะไรเหรอครับ
อันนี้กำลังทำทศกัณฐ์ครับ
แล้วคุณไอซ์ล่ะครับ เพ้นหน้ากากอะไรอยู่ครับ
ทำลิงครับผม
ทำไมของเราไม่เงาเหมือนเขา
ของผมเองก็กำลังเพ้นหน้ากากยักษ์สีดำนะครับ คุณไมคิววาดได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับเนี่ย
ประมาณ 10% ครับ
คุณไอซ์วาดได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วเหรอครับ
ประมาณ 60% นะครับผม
โอ้โห แตกต่างจากคุณไมคิวเยอะมากเลยนะครับเนี่ย คุณไมคิวครับ ที่ได้มาทำกิจกรรมเพ้นหน้าในวันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกดีใจและภูมิใจมากครับที่ได้ทำงานศิลปะของไทยคือหน้ากากโขน ผมก็ทำในลวดลายของผมเองแล้วก็ลอกกระดาษด้วยนิดหน่อยนะครับ คือสวยมากครับ ชอบอยากเอากลับไปไว้บ้านสัก10 อัน
โอ้โห คุณไมคิว ดูมีความสุขมากๆเลยนะครับเนี่ยที่ได้มาทำกิจกรรมนี้
ค่ะก็ฝากน้องๆนะคะ มาร่วมชมพิพิธภัณฑ์โขนที่มัจฉานุแลหรือศาลายาเลสเตอร์พาร์คของเราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
การทำกิจกรรมในวันนี้ก็ได้จบลงไปแล้ว พวกเราก็อยากฝากเอาไว้ว่า ทุกท่วงท่าของโขนคือเรื่องราวของบรรพบุรุษ อย่าให้เลือนหายไปกับกาลเวลา